อุ้ยตังฟรี
สวัสดีครับ
หวัดดี
วันนี้เจ้าขุนทำอะไร
ไม่รู้งงหมดแล้ว
<laughs>
สับสนมากเลยอ่ะ
โอเค วันนี้เราจะมาแกะกระปุกครบ4 เดือนละ มา
มีเงินเก็บในธนาคารแล้ว 5,001
อ่า ใช่
แกะกัน
แต่เราจะไปฝากเพิ่มทุก4 เดือน ของก็แกะที่ลูก
แกะไม่เป็นอ่ะ
เห็นนะ
ไม่รู้จักกุญแจของมัน กุญแจมันต้องไม่รู้จัก
มันใส่มันได้วะเอานี่แล้วเอาเปิดเลย
เย้ของฟรี
อ๋อ4 เดือนที่ผ่านมาเงินค่าขนมออมได้กี่บาท เทมา บางเตียไปเอาหาอุ้ย
20 บาท
เทมาเทมาดีๆบางเตียไปเอาหาอุ้ยอุ้ยกับปั่นตังค์
โด หมดแล้ว
อ๋อ
มันจะได้สัก1,000 กว่าบาท
ได้กี่บาทเนาะอ๋อ
200
โอ้มันได้หลายร้อยอยู่เฮ้ย ได้ร้อยซ่อนกันจะหลายใบเหรอโน่
100 โอ้มีแบงค์ 500 ด้วย
อันนี้ซ้ำให้ หืม
แบงค์500ก็มี
ไม่ห้าว่ากับมี โอ้หลายปันอยู่คุณ
500 500
พรุ่งนี้พอไปฝากให้ที่ธนาคาร